You have come at an inconvenient time.
สวัสดีทุกคนนะครับ ราชินีของวากันดา สตอร์มมาในชุดราชินีสะวันนา โอเคมาแล้ว skin ราชินีสะวันนาของสตอร์มมาในชุดสีดำทอง มาแล้วสีสวยมากเป็นสีทอง
Assemble.
นี่ช็อตเลยเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตเลย มาสิหลบนะหลบนะหลบนะรู้นะทำอะไรรู้นะรู้นะรู้นะอ่ะยืนรอเลยอ่ะยืนรอยืนรอ
Assemble.
อ้าวมีคนเข้าไปแล้วทุบเลยอ่ะไม่โดนนี่ช็อตเลย ยิงยิงยิงคีบยิงคีบยิงคีบโอ้ยอยากเจ็บเจ็บแอะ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  โอ้ยโลหายเลยทำโล่ฉันหายเดี๋ยว ช็อตเลยช็อตช็อตไปเลยช็อตไปเลย เอออ้าวไม่สองเฉยเลยงงมาก นี่ไงเอออุ้ยพายุสวย สตาร์ทโอ้ยมันจะดูพายุมันจะชื่นชมพายุ มาแล้วนี่เนี่ยไปพายุโดนคีบ แล้วก็ช็อตไปเลยช็อตใครไม่รู้ช็อตไว้ก่อนเดี๋ยวโดนเอง โอ้ยเราไม่มีโล่โล่หายไปไหนเนี่ยโล่มาแล้ว นี่เอาโล่ไปแล้ว ผ่านการ stun โอ้ยเอาไม่เจ็บแต่ลองไว้ก่อนเผื่อเจ็บ มาแล้วมาแล้วขอข้าบ้างขอบ้างขอบ้างอุ้ย ulti เลยเออ ulti ชิงเออ
An enemy hero has been defeated.
นี่เร็วเร็วเร็วเอาคลิปเร็วเอาคลิปเร็วเอาคลิปเร็ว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 คลิปเร็วคลิปเร็วเออของเงินด้วยของเงินด้วยช็อตเลยช็อตช็อตแล้วช็อตแล้วเออยิงเลยยิงยิงยิงทีนึงเออสวยจ้า ชอบโล่เลยโล่สวยจริงเลยสีทองทองเป็นแบบสัญลักษณ์ เออช็อตแล้วพายุหมุนสีดำทองโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเออเออเออตายไปแล้วไม่ตาย ulti เราไม่ตายโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บแล้วฮักเจ็บแล้วฮักเจ็บแล้วฮัก เขาไปเติมเลือดแล้วเติมบ้างเติมบ้างเติมบ้าง เสียดายอ่ะไม่ตายอ่ะงั้นไหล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  ulti แล้วโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วโอ้ยนิดเดียวเองแอะอุ้ยแอะอุ้ยแอะอุ้ยแอะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหยุดทุบก่อนหยุดทุบก่อนหยุดด้วยนี่เนี่ยอุ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเอาแย่แล้วโอ้ยโอ้ยหนีหนีหนีหยุดหยุดนะหยุดนะหยุดนะไม่มี skill นะใจเย็นนะ รอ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  นี่แน่เอาถึงคีบ โอ้ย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 สไปเดอร์แมนมาสไปเดอร์แมนมาไม่มี stun นะไม่มี stun นี่ช็อตช็อตช็อตเลยเนี่ยช็อตช็อตโอ้ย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 โดนฉีดสเปรย์แล้วยุงนี่แน่ stun ไปเลย stun ไปเลยโอ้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 ย ไม่ได้มาอีกแล้วไม่ได้มาแล้วทำไมไม่มี stun สไปเดอร์แมนนี่แน่ stun แล้วไม่โดนด้วย นี่เนี่ย ulti เลย ulti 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 เอออุ้ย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 มีใครเจอไหมอยากไหลอยากไหล ulti โอ้ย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  stun ไปก่อน stun ช่วยเพื่อนก่อน stun ช่วยเพื่อนช็อตแล้ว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 เติมเลือด โอ้ยช่วยต้องไปช่วยเราต้องไปช่วยเราต้องไปช่วย Winter Soldier โดนฮักทุบหยุดหยุดหยุดนี่เนี่ยหยุดหยุดนะหยุดโอ้ยไม่โดนอย่าหนี ulti สิ เงินทำไมเขาไม่เก็บเขายิงเขาไม่เก็บ เก็บเองก็ได้ เราอุตส่าห์แบบช่วยเหลือเนี่ยเสียสละในการเก็บเงินอุ้ยเจอใครก็ไม่รู้เจอใครไม่รู้ตกใจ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  เออนี่โดนโดนโดนอ๋อไม่โดน
An enemy turret has been destroyed.
โดนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโดน ใช้ ulti แบบไม่โดนอีกแล้วตายก่อนโอ้ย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 ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน ช็อตไม่ถึงช็อตไม่ถึงโอ้ยถึงด้วยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยปล่อยพายุไม่โดนใครเลยเนี่ยช็อตไปแล้วช็อตไปแล้วโอ้ย มาแล้วมาช่วยแล้วอุ้ย ulti เลย ulti อีกรอบ
Double KO. Amazing.
สายฟ้าสี ทอง
An enemy turret has been destroyed.
อุ้ยได้แล้วได้แล้วมีคนโดนมีคนโดนกำลังมากำลังมาความช่วยเหลือกำลังมา อ้าวไม่ได้เจ็บเลยเจ็บไปตัวเอง ulti ไปเลย หยุดนี่ stun ไปแล้ว stun ไม่โดนด้วยผ่านไปเฉยเลยโอ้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 ยอุ้ยได้หลาย ulti ได้หลาย ulti ได้โอ้ยโอ้ยหมดแล้วหมด ulti ไหลไม่ได้แล้วตายตายแน่ๆนี่เนี่ย stun ไปก่อนแต่อุ้ยอยากได้เห็นคนเลือดน้อยแล้วหิวแต่ว่าไม่เอาดีกว่าโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บช่วยด้วยเฮลเฮลเฮลทุบเลยทุบทุบโอ้ยเขาวิ่งหนี
We will be together again.
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วนี่เนี่ยหยุดฮักหยุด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  ulti ไปเลยไม่ตายด้วยแล้วก็ ulti ไปแล้ว หยุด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  ทำอะไรทำอะไรไหน นี่เนี่ยช็อตเลยช็อตเอ้ยไม่ถึงนะบิงอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายแน่ตายแน่แน่โอ้ยเมื่อกี้ยังมีแมกนีโต้เลยไม่ต้องไปไหนละ
We will be.
มาแล้วมาแล้วรอบสองแล้วมารอบสองแล้ว โอ้ยคลิปมันถึงป้อมนี้แล้วเหรอเนี่ย
Protect ally turret is under attack.
อย่าไม่ให้เดินไปอยู่ตรงนี้แหละหยุดอยู่ตรงนี้ฉันคือตำรวจนี่ไงโอเคโอเคเอาช็อตช็อตช็อตมามืออ๋ออย่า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 
An enemy turret.
หยุดนะหยุดนะหยุดนะกัปตันหยุดนะอุ้ยต้องมีคนปลดโล่ปลดโล่แล้ว stun แล้ว stun แล้ว ulti เลยอ้าว หนีจะ ulti เฉยเลย
Protect ally turret.
กลางกลางก็มีคนโดนมาช่วยแล้วความช่วยเหลือมาแล้วความช่วยเหลือมาแล้วนี่เนี่ยนี่เนี่ย stun มาหนึ่งทีนี่เนี่ย ulti ไม่มีโอเจ็บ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 แหละ
You've been defeated.
We will be
An enemy hero has been is under attack.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอบที่สาม นี่แน่ แล้วป้อมแตกไปเลนนึงแล้ว เอ้ยอย่า
Assemble.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมถึงบินตรงนี้ล่ะ ulti ไปเลยตกใจ นี่แน่นี่แน่ ulti นะ ulti นะอย่านะ ulti นะนี่แน่ ulti ไปแล้วนะหยุดนะ ulti ทีนะนี่แน่ ulti แล้วนะสามรอบแล้วนะกี่รอบแล้วนะจำไม่ได้แล้วสามแล้วมั้ง มา ulti รอบนะ ulti รอบนะกัปตันนะ โอ้ยทำไมเรา slow อะ นี่แน่อ้าวโดนป้อม เออช็อตเลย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 เอออันนี้แหละจบเลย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 จบอุ้ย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 ช็อตนะช็อตนะอ้าวช็อตไม่ทัน
An enemy hero has been defeated.
นี่แน่เออจบเลยจบจบทุกคนจบลงตัวจบลงตัวจบอย่าไปสนใจกับอเมริกาเออ skin ของ Storm ราชินีสะวันนาขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย